อันนี้แม่
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Shabu and the gang แล้ววันนี้เราจะมาเล่น map เออ Tycoon Thai BBQ มาเดี๋ยวเราก็จะแยกกันไปแต่ละที่ของแต่ละคนนะครับ ไป แม่แม่เห็นสีเขียวๆตรงนั้นใช่ไหมแม่ก็จะแม่อยากเลือกอันไหนแม่ก็เลือกเลย
อ๋อพื้นที่ว่างอะนะ
ใช่
อ่าตรงนี้ละกัน no owner
เอาอันนี้เลยกัน
โอเค
แล้วเอาข้างๆพี่ยูเลย
อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ
ไม่ต้องบอกเล่นเป็นพี่
บาร์บีคิวของผมนะครับ นี่ นี่เราก็จะรับลูกค้านะครับ นี่
ลัคกี้บาร์บีคิว
ลัคกี้บาร์บีคิว
โอ้สร้างโต๊ะก่อน เชิญเชิญจ้าเชิญจ้า
อะไรอ่ะ นี่แหละแล้วก็เอาหม้อหมูกระทะไปให้เขานะครับ
ใช่แม่เราเล่นเป็น แล้วก็วางเลย
อ๋อ รับออเดอร์ก่อนไหมอ๋อ เรายังไม่มีนี่เลย
ไม่มีอะไรอ่ะแม่
เรายังไม่มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งเลย
ไม่ใช่ตรงนี้แม่
ก็ฟรีนั่นไง
ตรงนี้ ตรงนั้นเนี่ยเห็นกลุ่มเขียวๆไหม
เขียวเขียวไปแล้วแม่ก็ตามลูกศรไป
เนี่ย แม่ตามลูกศรไป แม่เลื่อนเมาส์สิ
อ๋อ
ฟรีฟรีอ่ะฟรีอ่ะ ลูกฟรี แม่เดินแม่เดินหน้ามาเลย
อ่ะเดี๋ยวผมไปคิดตังก่อน
โอเค
นี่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 ผมคิดตังเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้คนนี้ไปนั่งกัน
table ฟรี
แล้วตอนนี้ผมมีตังอยู่ยี่สิบบาทเดี๋ยวผมจะซื้อ
นะ
table อีก table นึง เอาไว้รองรับลูกค้าสำหรับหลายๆคน
โอเคแล้วเราจะแล้วเราก็จะไปขายของใช่ไหม
นี่ไงเดี๋ยวเราต้องไปรับลูกค้าตรงนี้เห็นไหมแม่อ่านั่นแหละ
ลูกค้าอีกแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็คือรับลูกค้าถ้าโต๊ะมันเต็มแม่ก็ต้องไอ้นี่แม่หันเมาส์ด้วยสิแม่หันเมาส์ขึ้นขึ้นลงลง อันนี้คือขึ้นนะ
อันนี้เราก็เอาเอากระทะไปให้ลูกค้าเหรอ
ใช่แล้วก็เอากระทะ
แต่ยังไม่ได้โต๊ะเลย
E E E E
แทน แล้วก็เดิน
แม่แม่กด E ก่อน อ่าใช่โอเค อ่าเดี๋ยวผมก็จะเก็บตังค์เลยนะครับ นี่ พูดตอนนี้ผมมีตังค์ห้าสิบบาทแล้วเดี๋ยวผมสร้างวอวอ วออ้าวตังค์หมดอีก
อันนี้เสร็จแล้วก็รอใช่ไหมรอจนกว่าเขาจะลุก
ว่าแต่
จนกว่าเขาจะกินเสร็จ สวัสดีครับพี่ชาย
แม่มันจะดังเหรอนะ
ผมขอสอบถามหน่อยครับ ร้านผมอร่อยไหม อืมอืมอร่อยมากเลย
เราขอขยายก่อน
ทำไมลูกค้าอยากกินไม่เสร็จอ้าวทำไมเสร็จละ
ของเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ไปไปนั่งไป
แล้วอย่าง
เสร็จ
โอ้
นี้ก็
แล้ว
โหลูกค้ามากี่คนเนี่ยสี่คน
คือเก็บโต๊ะเก็บมันนี่ โอเค อันนี้อันนี้คือได้เงินแล้วเราก็
แล้วก็ขยายเห็นไหมอันเนี้ยแม่มีตังพอที่จะซื้อแม่ก็ซื้อเลย
เออมันทำไมมีอ๋อนี่ไงอันนี้ใช่ไหม
ใช่อันนั้น นี่ การโต๊ะสองโต๊ะแล้วเขาต้องการกระทะเดี๋ยวผมจะเอากระทะไปให้เขาก่อน
เดี๋ยวเยี่ยมบ้านแม่นะ
เดี๋ยวเรากลับภาพไปดูฝั่งแม่กันเลยดีกว่า
อ๋อไอ้วันนี้ลูกค้าฉันเยอะเหลือเกินเนี่ยลูกน้องฉันก็หายหมดฉันจะต้องทำยังไงต่อดีโอ้ยอันนั้นก็จะเอากระทะอันนี้ก็จะเอากระทะตายแล้วยังไงได้เนี่ยอุ๊ยไอเด็กคนนี้มันคือใครฮะมันมาป่วนร้านฉันแจ้งความได้ที่ไหนอะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอ๋อเก็บตังก่อนเอาลูกค้าเราไว้ก่อนดีกว่า อะยังไงต่อฉันต้องไปนั่ง รับลูกค้าเอาอีกแล้วเด็กคนนี้ฉันจะไล่มันยังไงดี น่ะลูกค้าฉันหนีเลยฉันต้องแจ้งความแล้วล่ะยังไงต่อบาร์บุฟเฟ่ฉันก็ยังไม่เสร็จฉันต้องทำยังไงดีอ่ะช่วยหน่อยสิช่วยหน่อย เก็บเงินอีกแล้ว รวยรวยรวยวันนี้ฉันจะไปกินทุเรียนโอเค
อ่าทุกคนดูฝั่งแม่กันแล้วใช่ไหมครับว่าฝั่งแม่เขาเป็นกันยังไง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วเราจะเพิ่มโต๊ะไงอ่ะ มีแต่ยี่สิบบาท เงินหมด
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้านแม่
นี่นะผมก็จะให้โต๊ะนะครับ ถ้าผมจะคิดโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งเลยดีกว่า เอ่อ
เดี๋ยวอย่าไปเยี่ยมมาแม่
no ผมไม่มีที่รับลูกค้าแล้ว
อ๋อแม่แม่อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวทำไมลูกค้าเขากินคนเดียวแต่ว่าเขาสั่งกันเยอะจังเลยเนี่ย
พูดเลยของแม่ แม่เราเคยไปหา
ช่วยได้เก็บตังค์ ไป
เดี๋ยวไปอยู่แม่บนนะ
ก็เดี๋ยว
แม่บนน้องมัน จะลาร้านอ่ะ ข้างๆอ่ะ ข้างๆลาร้านอ่ะ
อ๋อลืมลืมโอเคละอ่า
ยังเนี่ย ให้แม่มาค้างเหรอ
นะครับ เออเขา
แม่น้องอย่างเงี้ย
อีกแค่สิบบาทแล้วก็จะได้
เห็นน้องยัง
กำแพงใหม่กำแพงหนึ่งแหละ
เห็นน้องยัง แม่เห็นน้องยัง
โต๊ะนี้โอเคใช่เขาเก็บตังค์พอดี
ไม่ไม่แม่ก่อนเมื่อกี้เราปีนหัวแม่แม่ก่อนแม่ก่อน
รอก่อนนะคะรอก่อนนะคะรอก่อน
เมื่อกี้เราปีนหัวแม่
เธอรอฉันก่อนเธอรอฉันก่อน
<laughs>
แม่หยุดก่อน
อันนี้ใครเนี่ยเธอเป็นใครเนี่ย
แม่เขาขี่คอ ของน้องเอง
โอ้โห
แล้วเธอมาเตะฉันทำไม
เอา
<laughs>
เธออย่าเพิ่งมายุ่งฉันสิฉันขายของอยู่ฉันเดินไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งแม่กันดีกว่า
ฉันกำลังยุ่งเนี่ย โอเค ฉันจะต้องเพิ่ม
โอเค ตอนนี้เราก็
ต้องเพิ่มร้าน
จะมาที่ต่อกันเลย
วุ่นวายมากเลยค่ะ โอเค
อุ้ยได้ตังร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวทำไมลูกค้าไม่ใส่เสื้อครับนั่นแหละ ลูกค้าทำไมไม่ใส่เสื้อ
อ่า มา แม่หยุดดีเนี่ย ลูกค้าเยอะอยู่ ว่าคน เราเพิ่งเปิด
อ่ากำแพง ร้านผมค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ
โอ้ ยกลับบ้านแล้วแม่
ร้านนี้เออโกนี้เก็บตังค์
เออ
รับออเดอร์
แต่
โกนี้ก็การกระทะ
เฮ้ยอยู่ ออกมาอยู่
นี้เก็บตังค์รับออเดอร์ เราต้องทำอย่างนี้
ลูกค้าได้เยอะ
เพราะมันคือไทคูน
ไม่ค่อยเยอะ แต่คนอยู่
ตอนนี้เรามีการสองร้อยอัพ กำแพง ร้อยห้าสิบตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้าง
กำลังจะ กำลังจะขยายกิจการแล้วนะ
แม่ของชาบูก็ขยายแล้ว
ฉันไปเหยียบหัวลูก
<laughs> ตอนนี้แม่ผมไปเหยียบหัวลูกค้า
เออเออไปเมาส์มอยด้วยไปเมาส์มอย โอเคโอเคโอเคไปรับออเดอร์ก่อน
แม่ แม่อยากเห็นน้องขี่คอเนี่ย เป็นไอ้นี่ไหมเสร็จเสร็จ อยากเห็นไหมเดี๋ยวทำให้ให้เป็นเลโก้เลยไหม อยากได้ไหมแม่
ตอนนี้ทางร้านเราก็เต็มแล้วนะครับ กรุณารอแป๊บหนึ่ง
อยู่ดีแม่อยู่ดี
ตอนนี้เก็บตังค์
แม่มองไปหน้าร้าน
พร้อม
แม่มองไปหน้าร้านอะตรงประตูอะ น้ำเงินอะ หน้าร้านตรงประตูอะ หน้าร้านตรง ตู้อะแม่เห็นยังไหน
ตอนนี้ผมได้หนึ่งคนเท่ากับสามสิบบาทซึ่งผมได้เยอะมาก
ไหนแม่ ไหนอะแม่มองเลย กินดูของพี่ ไหนอะ
นี่
เห็นน้องไหม เห็นดีแล้ว แม่ของแม่
เรากินเสร็จแล้ว
แม่ทำไมจอแม่แปลกๆ
แล้วนี้จะเป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
ใช่
คิวแพน เทเบิล
อ่าอันนี้คือเนื้อหมูนะครับพอง
ไอ้ปุน
ทำไมอ่ะคุณไปป่วนหมาม่าเหรอ
วุ่นวาย เออ ไปเก็บตังค์ก่อน
กลับบ้านก็ได้ กลับบ้านก็ได้ แม่เมื่อกี้แม่เห็นเศษอะไรไหม เมื่อกี้แม่เห็นเศษอะไรไหม
ปึ๊บ
เห็นเศษไหม
อ่ะฮะ
นิดเดียวอ่ะเห็นเศษไหม
อืม
ตัดภาพไปก่อน ผมร้านใหญ่กันเลยดีกว่า
พูดเลยอ่ะแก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 ะ
อ่าตอนนี้เราก็ร้านก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ
แกะแกะ
ถึงแม้เราจะเปลี่ยนไปไม่เยอะก็เหอะ ไป
แกะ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  ไม่รับคิวเร็ว
Vegetable
ไม่รับไม่รับไม่รับ
French fry โอเค
ไม่รับ
เอาอันนี้ให้ อ่าตอนนี้เราจะมาเริ่มกันต่อเลย
ค้าฉันเต็มร้านหมดเลยเธอไปเก็บเงินก่อนนะ
เกม ตอนเนี้ย เออลูกค้าเต็มร้านแม่ผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งแม่กันเลยดีกว่า
ยามลมโชยมา เอ้าเราจะไปไหนแล้วเนี่ยลูกค้าอยู่เต็มร้านตายแล้วเข้าร้านเข้าร้านเข้าร้านทำงานกันต่อ วิ่งไปตามหาลูกน้องลูกน้องก็หายหมดอ่ะเก็บตังค์เป็นที่เรียบร้อยอ่ะโต๊ะไหนอยากได้กระทะจ้าอ่ะเชิญจ้ามากระทะมาแล้วกระทะมาแล้วไปเก็บตังค์ก่อนสิจ้าไปเก็บตังค์ไปเก็บตังค์โอเคเก็บตังค์ก่อนจะได้มีเงินกินทุเรียนไปรับออเดอร์จ้ารับออเดอร์รับออเดอร์โอเคเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเอานะ
โอ้โหครับ ที่ไหนครับ
เชิญนะคะเชิญนะคะ เชิญนั่งค่ะคุณแม่เก็บโต๊ะก่อนนะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินกระทะอยู่ใกล้ๆทำไมไม่หยิบกันเองล่ะฮะ โอเคหยิบให้ก็ได
อ๋อผม้จะถามว่า
เก็บกระทะเก็บกระทะ
บุฟเฟ่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
บุฟเฟ่ไม่มีจ้าตั้งไว้เป็นพ็อปเฉยๆ
เอาแล้วครับ
you know กินกันให้อร่อยนะจ๊ะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะอร่อยไหมไม่อร่อยใช่ไหมไม่อร่อยฉันจัดการบีบคอเลยจ้า
อ่าเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันเลยแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย